ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะฮะ วันนี้วันที่สามในโตเกียวแล้วนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปแวะกินข้าวกันตอนเช้าก่อน แล้วก็จะไปที่วัดเซนโซจิที่อาซากุสะนะครับ ไปไหว้พระนิดนึง แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปอีกหลายที่ เดี๋ยวคอยติดตามนะวันนี้เราจะไปไหนบ้างนะครับ
เดี๋ยวจะแวะมาทานข้าวหน้าเนื้อแบบง่ายๆนะ ชื่อมัตสึย่านะ ร้านเนี้ยถ้าเข้าใจไม่ผิดจะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ แล้วก็เป็นตู้กดนะ ก็กดรายการแล้วก็แตะบัตรนะครับ แล้วก็จะได้คูปองมารอเรียก แล้วก็เอาคูปองไปยื่น ก็เป็นแบบมื้อเช้าแบบง่ายๆนะครับ เวลามาญี่ปุ่นก็จะประมาณนี้ หลังจากกินเสร็จเนี่ยเดี๋ยวก็จะไปแวะที่วัดเซนโซจินั่นเองนะครับ เราก็ลืมไปถ้ามาแบบวันเสาร์อาทิตย์นะ หรือวันเทศกาลเนี่ยคือคนจะเยอะมากนะ แล้วคนก็จะมาแวะถ่ายกับโคมแดงเนี่ยเยอะมาก แล้วก็ทางที่เข้าไปที่วัดเนี่ยก็คนเยอะเช่นกันนะ แต่ว่าถ้ามาเช้ากว่า เก้าโมงก็ไม่มีอะไรเปิดเหมือนกันนะฮะ แล้วก็มาไหว้พระซื้อเครื่องรางต่างๆนะครับ ก็มีหลายแบบให้เราลองเลือกซื้อเลือกหากันได้เป็นของฝากนะครับแล้วก็มาเสี่ยงเซียมซี ถ้าดีก็เก็บไว้ แต่ว่าถ้าได้ไม่ดีเนี่ยก็เอามาผูกไว้ที่ราวแบบนี้นะครับ มันจะมีภาษาอังกฤษแปลไว้ให้เรียบร้อย ไม่ต้องกลัวว่าจะอ่านไม่ออกนะครับ
มาไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปเสี่ยงเซียมซีแล้วก็ซื้อเครื่องรางนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันต่อนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าจะไปไหนกันนะครับ ลงที่สถานีโนกิซากะนะครับ แล้วก็ไปทางออกหก นี่ The National Art Center โตเกียวนะครับ ทางออกหก
เราจะมาแวะดูงานอาร์ตสักนิดนึงนะ แต่ว่าที่สำคัญจุดตรงนี้ก็คือเป็นที่ถ่ายหนังเรื่องจอห์นวิกภาคสี่นะครับ เป็นโอซาก้าคอนติเนนทัล แต่จริงๆแล้วมันคือ The National Art Center อยู่ที่โตเกียวนั่นเองนะครับ บริเวณตัวอาคารเนี่ยเราสามารถเข้าไปเดินเล่นได้นะครับ ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ แต่ว่าตัวนิทรรศการเนี่ยจะมีเสียบัตรนะครับ เราก็ต้องจ่ายค่าเข้านั่นเองนะครับ ก็จะมีแล้วแต่ช่วงว่ามีงานอะไรนะ ช่วงที่ผมไปก็จะมีงานวาดงานปั้นต่างๆ ให้เราแวะเข้าไปชมนะ จะใช้เวลาตรงนี้อยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งก็คือเป็นสามย่านมิตรทาวน์ เฮ้ยไม่ใช่โตเกียวมิตรทาวน์นะครับ จะไปกินข้าวหน้าปลาไหลกันนั่นเอง จาก Art Center เนี่ยก็เดินมาไม่ไกลนะครับ จะถึงโตเกียวมิดทาวน์และร้านจะอยู่ในโตเกียวมิดทาวน์อยู่ในตึกนี้นั่นเองนะครับ ร้านชื่อมารุยะฮอนเทนนะครับ เป็นข้าวหน้าปลาไหล แนะนำว่าให้มาช่วง สิบเอ็ดโมง คือร้านเปิดคนจะไม่เยอะมาก หรืออาจจะมาเป็น บ่ายสองบ่ายสามไปเลย ให้คนมันน้อยๆไปแล้ว คนซาอย่ามาตอนเที่ยงนะ คนอาจจะเยอะได้ เราสามารถสั่งได้นะว่าจะเอาเป็นสองส่วนสามตัว หรือว่าเป็นหนึ่งตัว หรือหนึ่งตัวครึ่งนะ แล้วก็สามารถสั่งเป็นเซตได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราต้องการแบบไหน ที่นี่จะเป็นข้าวหน้าปลาไหลสไตล์แบบหนังกรอบนะ คือเขาย่างมาได้หนังแบบกรอบมาก แล้วก็ซอสก็อร่อยนะครับ แล้วก็จะมีวิธีการรับประทานแบบสามรูปแบบนะ ให้ทานเป็นขั้นเป็นขั้นไปนะครับ ก็แบบมีแบบกินแบบธรรมดาแบบเติมผักแล้วก็เติมน้ำซุปนั่นเองนะครับ ก็จะคล้ายๆกับที่ผมเคยพาไปทานที่เซ็นทรัลเวิลด์ แต่ว่าอันนั้นอาจจะเป็นเวอร์ชั่นแบบ หนานุ่มอ่ะแต่อันนี้จะเป็นเวอร์ชันแบบหนังกรอบ กินข้าวเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นกันแถวชิบูย่าแต่ว่าเราจะไปลงแถวเมจิจิงกูเมก่อนนะครับ
ออกจากสถานีเมจิจิงกูเมนะครับเป็น Exit สี่ นะ ออกมาก็บริเวณโซนๆเนี้ยจะเป็นแบบแหล่งช้อปปิ้งเลยนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ได้ไปช้อปปิ้งเดี๋ยวจะไปหาขนมรับประทานนะ แต่ว่าก่อนที่จะไปเนี่ยเราจะผ่านอยู่ตึกหนึ่งเป็นแบบที่ที่น่าจะมาแวะถ่ายรูปในโตเกียว เป็นตึกไหนเดี๋ยวพาไปดูครับ
นี่คือตึกข้างหน้านี้นะครับตึกชื่อโตคิวพลาซ่านั่นเองถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ หลังจากแวะถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วนะฮะให้ search Google ว่า The Matcha Tokyo นะจะเป็นร้านขายชาเขียวนั่นเองถ้าสมมุติถ้าสั่งมัทฉะลาเต้นะคือความเข้มข้นมันอาจจะไม่เท่าที่ไทยนะแต่ว่าก็นวลๆอร่อยดีแล้วก็ข้างๆกันเนี่ยก็จะมีร้านกาแฟอีกหนึ่งร้านด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะดื่มกาแฟนั่นเองจากร้านชาเขียวนะเดินมาอีกนิดนึงก็จะเจอ On Flagship Store ซึ่งเป็นช็อปใหญ่นะแต่ว่าคนก็เยอะมหาศาลมากๆนะครับเราก็เลยไม่ได้แวะจาก On Flagship Store นะครับเดินมาไม่ไกลก็จะเจอ The Little Bakery Tokyo นะเป็นร้านขนมที่เราเคยมาแวะแล้วทีหนึ่งรอบก่อนนะครับแต่ว่าก็ยังติดใจก็เลยต้องมาซ้ำนะครับรอบนี้เดี๋ยวนั่งทานที่ร้านแล้วก็สั่งชาร้อนมากินกับขนมด้วย
กินขนมเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราเดินเล่นอยู่แถวนี้รอเวลานะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปชิบูย่าสกายกัน
สำหรับคนที่หาซื้อรองเท้าแต่ว่าไม่ได้ชอบแบรนด์ On หรือหาซื้อ On ไม่ได้อีกแบรนด์ที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ ASICS นะผมว่ารองเท้ามีทั้งแบบสายกีฬาและสายแฟชั่นมีแบบมีหลายสีหลายแบบหลายไซส์ให้คุณเลือกเยอะเลยนะครับนอกจากนั้นอีกแบรนด์หนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือ New Balance นะของที่นี่ถือว่าดีแล้วก็มีหลายแบบหลายไซส์ด้วยนะครับแล้วก็คนที่เนี่ยก็จริงๆก็ฮิตใส่ New Balance กันนะครับสำหรับที่ญี่ปุ่น ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปชิบูย่าสกายแนะนำว่าให้จองตั๋วมาล่วงหน้านะเพราะว่าถ้าไม่จองตั๋วเนี่ยตั๋วอาจจะหมดได้เพราะว่าเขามีแบ่งเป็นรอบเวลาอยู่เราทำการจองผ่านเว็บของชิบูย่าสกายเลยนะทำการจองล่วงหน้าประมาณหนึ่งเดือนล่วงหน้าเพราะว่าอยากได้เวลาช่วงแบบพระอาทิตย์ตกนะครับก็ขึ้นไปด้านบนเอาของฝากใส่ล็อกเกอร์นะครับฝากเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เดินขึ้นไปบริเวณที่มันเป็นแบบ rooftop นะครับก็คือแบบมองได้สามร้อยหกสิบองศาเห็นแบบรอบๆชิบูย่าเลยนะแต่ว่าเสียดายวันนี้พระอาทิตย์แบบเขาเรียกว่าอะไรไม่โผล่นะแอบอยู่หลังเมฆคือแบบไม่ได้ดูพระอาทิตย์ตกแล้วก็จุดตรงนี้เป็นจุดที่คนจะมาต่อแถวรอถ่ายรูปกับมุมที่มันจะไม่มีแบบกระจกสูงขึ้นมากั้นที่บดบังทิวทัศน์นะครับแล้วก็เขาจะมีสตาฟคอยถ่ายให้แล้วหลังจากนั้นเราสามารถถ่ายเองได้ประมาณสามสิบวิ
ตอนนี้ ก็ลงจากชิบูย่าสกายแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะไปกินโอมากาเสะกัน ร้านควรจะอยู่ซ้ายมือ แถวๆนี้
จองไว้ตอนหกโมงนะครับ ไปถึงประมาณห้าโมงสี่สิบร้านยังไม่เปิดนะ ก็เลยไปเดินซูเปอร์ฝั่งตรงข้ามก่อน เดินกลับมาอีกทีนะครับ ตอนประมาณห้าโมงห้าสิบห้าร้านก็เปิดแล้วนะฮะ แล้วก็มีลูกค้าเข้าไปนั่งอยู่ในร้านแล้วด้วยนะ ซึ่งแบบ อ้าว ตอนเรามาก่อนหน้านี้ยังไม่เปิดเลย ทำไมแบบลูกค้ามาเต็มร้านแล้วกลายเป็นแบบมาสองคนสุดท้ายซะงั้นเลยพอไปถึงที่โต๊ะนะครับ เขาจะมีเมนูเขียนไว้ให้แล้วว่าหลักๆเราจะได้ทานอะไรบ้างนะ แต่ว่าเขาจะมีเขียนต่อท้ายว่า and more แสดงว่ามันจะมีอย่างอื่นพิเศษเพิ่มมาให้เรื่อยๆด้วยนะครับ น่า เดี๋ยวมารอดูกันว่ามีอะไรบ้าง คือพวกซาซิมิเนี่ยดีทุกคำนะครับ แล้วก็ซูชิวัตถุดิบดีทุกตัว แต่ว่าอาจจะไม่ได้หวือหวามากนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกคือร้านโอมากาเสะร้านนี้คือค่อนข้างดี แล้วก็ราคาไม่แพงตกราคาไทยประมาณ สามพัน กว่าบาทเองนะ รวมเครื่องดื่มแล้วด้วย แล้วก็อันนี้เป็นไฮไลท์ของเขานะ แบบเอาไข่ดอง มาใส่กับพวกโอโทโร่อูนิ แล้วก็มีข้าวนะครับ แล้วก็ม้วนเป็นแบบข้าวห่อสาหร่าย เดี๋ยวเขาจะตัดมาแบบเป็นคำๆให้เรารับประทานอันนี้แบบนี้นี่เองนะครับ ฟึบนี่ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะส่งมาให้เรารับประทานนะครับ นี่ชิ้นอาจจะดูแบบใหญ่นิดนึงนะ แบบว่าคำเดียวไม่หมดจริงๆ แบบว่านะนิดนึงแล้วก็เมนูนี้นะฮะ เป็นเมนูทีเด็ดเลย เป็นแบบ สาหร่ายข้าว แล้วก็ปลาไหลนะครับ ตัวปลาไหลนี่แบบว่ากรอบมาก แบบถูกใจสายปลาไหลแน่นอนนะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ ราคาไม่ได้แรงมาก กินสองคนตกคนละประมาณ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะ กินโอมากาเสะเสร็จเรียบร้อยแล้ว อยากได้ผลไม้ล้างปากสักนิดนึงนะฮะ ก็เลยแวะเข้าซูเปอร์ที่เราไปเดินกันก่อนหน้านี้ ก็ไปซื้อองุ่นซื้อสตรอเบอรี่มานั่งรับประทาน แล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวจะกลับโรงแรมนะครับ พรุ่งนี้จะย้ายเมืองจากโตเกียวไปเกียวโตนั่นเอง พูดคุยหลังคลิปนะฮะ ร้านซูชิที่ไปกินโอมากาเสะชื่อร้าน Sushi tatsuya นะครับ อันเนี้ยชื่อเขานะ แต่ว่าสมมุติถ้าจะ search เพื่อเอาไปจองนะครับ มันจะใช้ชื่อว่า Sushi yoshikawa tatsuya nakameguro ประมาณนี้นะครับ ผมพยายามจะออกเสียงให้ดีที่สุดแล้วนะคะ เผื่อใครอยากจะลองไปตามดูนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกร้านหนึ่งที่ดีแล้วก็ราคาไม่แรงนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากพูดคุยนะครับ ตึกชิบูย่าสกายเนี่ยแนะนำว่าให้จองก่อนล่วงหน้านะ ถ้าอยากได้เวลาแบบช่วงพระอาทิตย์ตก แต่ว่าถ้าถามผมอะผมชอบไปช่วงแบบประมาณช่วงเช้าๆนิดนึงมากกว่านะ เพราะหนึ่งคือคนน้อย แล้วสมมุติถ้าวันนั้นเป็นวันที่อากาศดีมีแดดนิดนึงนะ ผมว่ามันน่าจะแบบถ่ายรูปสวยนะ แบบท้องฟ้าสีฟ้าตัดกับเมฆเยอะๆ แล้วก็เห็นตัวเมืองนะ แต่ว่าถ้าไปช่วงแบบก่อนพระอาทิตย์จะตกเนี่ย ช่วงเนี้ยก็คือเราจะได้สองวิว ก็คือแบบดูพระอาทิตย์ตกด้วย แล้วก็ช่วงตอนกลางคืนที่แบบตึกรามบ้านช่องในโตเกียวเนี่ยเขาเปิดไฟแล้วนะคะ